บอกแล้วไงว่าไม่มีทางเลือก ยังไงก็ต้องทำ
กีฬาจะนำพาความสุขสันต์เมื่อนักกีฬาแข่งขันกันตามกฎกติกา กรรมการก็ตรงไปตรงมาตัดสินตามเนื้อผ้าไม่โอนเอียงข้างหนึ่งข้างใดผู้ชมกองเชียร์อยู่ในกรอบถึงจะรักจะชอบแพ้ชนะรู้อภัย Good guy good game good spirit Good guy good game good spirit คือหัวจิตหัวใจสำคัญหมายแก
สนับสนุนโดยการกีฬาแห่งประเทศไทย กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา